เอาแนวหมอลำสิ่งเนาะมาลำก่อนเอาล่องเบิง ออกตนออกตัวซะก่อนเด้อแม่เด้อสาวลำสิ่งจากอุบลราชธานีค่ะลูกศิษย์ลูกหาคุณแม่หนูรงชัยภักดิ์คุณแม่ดอกอ้อจันเมือง ฝากไว้เป็นลูกความบ้านเป็นหวานห่วมกระถางอีกจักคนหนึ่งแน่ก็แล้วกัน ฝากไว้มอบใส่ตักหักใส่เผาเป็นลูกไผ่ยาทั้งบันห้วยแล่เนาะพี่น้องเท่าอันเปื่อยน้อย จังหวัดขอนแก่นเฮ็ดน้ำเหีดขีดน้ำข้องสืบห้อยตาว่าห้อยปูอนุรักษ์วัฒนธรรมอีสานหมอลองหมอลำนั่นคือลำก่อนนะคะ เอาล่องเบิง โอละนอ เอาละบัดนี้ว่าคลสาธุสาธุสาธุพุทธรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนัง ล้วนแต่นอพุทธังตลอดทั้งคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ ขันเจ้าทินเจ้าฐานขันเจ้าบ้านเจ้าเมือง ตลอดทั้งแม่เจ้าธรณี ลาจังว่าสาธุเด้อผู้ขาลำมือนี้ให้มาโปกมาบังให้มากลาง ให้มาลำยามลำ ร้อง โอ้ย ละนอ พระคุณ เอ๋ย ผู้ใดเฝ้ากะลูกมาป่อนใส่ตีนสุดสะก่อนเด้อกองสุดเอาไว้ที่หลัง <laughs> จะเข้าบ่เอาหลาย พอได้เห็นห้อย สังวาดลำทั้งอุบลราชธานีเอา นั่นกองเสียข่อยเด้อนั่น เสียเอาลูกสาวเจ้าเด้อแม่เด้อมาไก่เด้อแต่อุบลพ้นได้นี่ ธรรมดาล่ะคนหีใหญ่เขาก็เสียกัน <laughs> ไทยข่อยตัว ละแม่นว่าเด้อนายแม่นว่าเด้อนายข้าสาธุเด้อข้าจักย่อมือไหว้คุณครูผู้สอนสั่งสาธุเด้อข้าจักย่อมือไหว้คุณครูผู้สอนสั่งคุณครูบาอาจารย์ข้าจักยกใส่เก่าทเวียละไหว้วางเสียนเทียนขันห้าขอนิมนต์โอปองเทียนขันห้าขอนิมนต์โอปองของอาจารย์สั่งไว้ให้เติมมาตั้งให้เติมแถมขอให้แนมนำข้าเจรจาจับใส่ไหลเด้อพอไหลออกมาดังน้ำดังน้ำผู้ยามโหยาจุนฝูงบุคคลมาในคันละนาหน่อยใหญ่ ไผนั้นเด้อไผได้ยินแล้วย่องข้างอูโอนำขอนั้นแล้วขอให้จำใจให้น้องถนอมคุณเฮียงผางบางที่เด็กนมน้อยสาวแส่แก่สมพอเอ้ยพอขอให้จิตจอดลมจอดลงมาลงมาที่ทางเมื่อคุณนั้นเด้อคุณพระสงฆ์องค์การละมุสมณีน้อยมาคอยเลี้ยงเยียบผู้เตรียมตัวทุกทีในเด้อพอกันในคณะนี่นี่สิลำแบ่งแข่งขันขุดนาคนาละมวนอยู่ในดินกับคุณสินีสนอคุณธรรมเวทมนต์กุนกังให้มาบังมาเยี่ยมมาเยี่ยมข้าเตรียมถั่วทุกสิ่งปิงคาลาพาเจ้าทางโอละหันไหวทุกสละคุณพ่อบิดาไหวทุกสละคุณแม่มารดาคุณครูบานีสนอจัวเนนมุเทียนอยู่ในธรรมกับภาษายามผู้นั้นผู้นั้นปีสะพมเป็นไงเน่เน่เด้อข้าประดับดอกไม้ดอกไม้บูชาไหวแก่นธรรมทุกสิ่งลำสกุลโลกศักดิ์สิทธิ์คอยมานี่เม็ดละแหงตนตัวขาคุณครูบาสาละนอคุณโอคุณอ้อขอให้นำมาสอดยาได้ตกต่ำต้อยถอยลาทาเสียทาเสียผู้ถอยลาทาเสีย กลุ่มเลื่อมเด้อเอา คุณครูบาอาจารย์เอาละบัดนี้ขึ้นสู่หานขึ้นสู่เวทีบันไดขั้นแรกคือการยกโอยกคู่เพิ่นกะจังว่าเฮือนมีพอก็มีคู่จีปูมีวาดปูศาสตร์เบิงเลื่อมเบิงไล่สุภาษิตเพิ่นว่าจังสี่ตัวละแม่เพิ่นว่าทางเส้นเขาอย่าไปกวดน้ำปกอย่าไปเที่ยวทางหกป่าดงเสือหายเสือใบเจ้าบ่มีไผสีซอยบัดเทือจอยเหลียวนั่นมาขี้เหียนบ่ปานเพิ่นบ่ให้ลืมพระแก้วสององค์องค์ที่แรกนั่นคือคุณบิดรมันดาต่อรองลงมาเป็นคุณครูบาอาจารย์ผู้ขาขอยกแส่เก้าเท่าไว้เนื้อเสียน อาละบัดนี้ก่อนสิไปหน้ามาหลังก่อนสิไปหลังมาหนาสิบนิ้วผู้ขาลัดดาวันชัยภาขอกราบคารวะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาสถานที่แห่งนี้เจ้าที่เจ้าทานแม่นางหน่อยธรณีแล้วต่อรองลงมาขอน้อมกราบนมัสการพระเดชพระคุณเจ้าทุกรูปทุกองค์ผู้เป็นประมุขประธานฝ่ายสงฆ์ทางพระพุทธศาสนาแล้วที่ลืมบ่ได้นั่นกราบสวัสดีไปทั้งทีมงานผู้นำหมู่บ้านบ่ว่าสิเป็นทั้งคุณพ่อผู้ใหญ่บ้านสะพันเมืองคุณพ่อกำนันคุณพ่ออบต.ฝ่ายรักษาความสงบทุกกรรมทุกฝ่ายขาดบ่ได้อีหลีขอกราบสวัสดีคุณพ่อเจ้าภาพคุณแม่เจ้าภาพคุณพ่อคุณแม่ผู้เป็นเฒ่าเป็นแก่ผู้เป็นพ่อเป็นแม่ผู้หูหลายเห็นหลายผู้หูน้อยเห็นน้อยผู้มีการศึกษาเจริญข้าราชการพ่อข้าประชาชนที่มาร่วมสโมสรสามัคคีทำบุญเมื่อนี้ทั้งคณะเจ้าภาพเลี้ยวกับมาให้กำลังกำลังใจอภินันท์น้อยดาวเหนือพร้อมด้วยลัดดาวันชัยภักร่วมเสพส่องสลองงานเมื่อนี้แต่ว่ามาพอกันแล้วขึ้นยกแรกประชันกันให้เล่าเป็นฝ่ายแดงลัดดาวันสิเป็นฝ่ายน้ำเงินขึ้นสู่หันเปรียบแล้วซ้ำมวยคู่หนึ่งคุณแม่ขั้นเป็นมวยแล้วสิให้อภินันท์น้อยนี่เป็นมุมแดงลัดดาวันนี่สิเป็นมุมน้ำเงินเป็นยังจังให้เล่าอยู่มุมแดงเพราะว่าเล่านั้นมีอาวุธยังแข็งหัวเจยปานสากส่วนว่าข่อยนั่นหากมีบักซบไทยเจ้าเสี่ยวผู้ใดเดิมพันละอีพอ พูนพอข่อยเสียอยู่พุ่น สิเอามุมแดงต่อบ่หรือมุมน้ำเงิน เอาผู้ใส่สินคืนหรือเอาบักส่งลาม ขั้นเอาบักส่งลามเล่านั้นมีดีสามอย่าง ฟังเด้อแม่อภินันท์นั้นมีดีหมองใดผู้ใดสิเสียเล่าฟังเด้อหนึ่งนั้นเล่าดีทางดียอกดีถูกะละดีดมหูดมกุ่นดมดากเพราะว่าเล่ามีสากแขนไว้วางเอวขั้นแม่นแนวกับบักเขือหำมาบ่ได้กามันหาเกิดมาเองเบิ่งมันแขนทงเทงละอยู่ไต่ทองยอนสู่กับไผเห็นแต่มันนอกก้อนเสียสื่อเสียเสียงแม่แท้สู่ในเมืองกับซุ่มกะลีบ่ได้พ่อยกสีข้ออ่อนปานปิงแม่นจังใดกะสู่มวยแม่ยิงนี่บ่ได้ดอกแม่แม่นสิปล่อยเฮแย่อยู่เสยเตยเว้ยกะสนะไปเลยนี่บ่ได้พ่อยก สู่บ่แม่สู่บ่ น่าฝ่ายยิ่งเฮาสู่เด้อ บ่หาแต่ไปโซกออกเหงื่อออกแห้งแม่นสิปล่อยให้เขาแท่งนอนอยู่นิ่งๆหน่อยกะหักกะวิ่งล้มลงเอาเองยังสู่มาหาเสียงกะอยู่บ่หมอเสียวเนี่ย ลำไปลำมาเป็นเสียวกันละได้แม่สู่เด้อหมอมื้อนี้ ขั้นบ่ยานหำเหี่ยวกะสู่โลดเด้อหำขั้นสิกินทั้งลำโดนโดนกว่านี้กะเซินให้คุณพี่ถอยไปสิป้าส่วนว่ากติกานั้นมีอยู่3ข้อฟังกติกาฝ่ายลูกสาวเด้อแม่เด้อคันเราเฮ็ดผิดกติกานี่ไหมเราโลดมื้อนี้ ฟังเด้อหนึ่งนั้นห้ามให้ปากคอมาแข็งใส่ปากเข็งแข็งขึ้นมาให้ไปเหี่ยวทิมเองห้ามแข็งถึงห่านสองนะบ่ให้ย่านย่ำโจทย์หรือถามได้บ่ได้ก็ตามให้ย่อมให้นบให้ทำความเคารพสมบัติสมมาส่วนว่ากติกาข้อ3สุดท้ายฟังดีๆเด้ออ้ายฟังแล้วให้จำเวลาฟ้อนหรือลำวาดเดินวาดยางเฮ็ดกะให้มันสร้างมีวาดมีวงอย่าเฮ็ดคือลิงดงกอกบอกแกกแวกอยากให้พวกไทยแขกบ้านอื่นบ้านเอืออย่าเดแขนเดมือมาโจกมาแน่ เพราะว่าสนแม่แกนี่ไว้ปั่นใส่ลมอภินันเอ้ยเฮ็ดมือนี้เฮ็ดให้สมเป็นหมอลำใหญ่ขั้นเจ้าเฮ็ดบ่สมเป็นหมอลำใหญ่ระวังเด้อจากหน่อยระวังคอยนะสิไล่ให้ไปสีหีมาให้เจ้าได้ลูกมาคอยเสียกได้พอ อุ้ยกองเสียคอยหลายได้มือนี่ อันนี้เป็นกติกาการลองการล่ำมือนี้เฮ็ดให้มันยางเฮ็ดให้มันสร้างยางให้มันงามถามให้มันแม่นแลนให้มันถือทางหรืออภินันท์หน่อยมือนี้เจ้าสู่กับหมอลำสาวทางอุบลราชธานีเอาโจเว้านำทางเล่าไว้สะก่อนหันมาเว้านำคุณพ่อเจ้าภาพคุณแม่เจ้าภาพผู้สร้างน้ำกะทำบุญขึ้นมาเมื่อนี้เพิ่นมาเว้าเพื่อนกันทำบุญนี่เนาะแม่เนาะเพิ่นมาเว้าเพื่อนกันทำบุญนั่นใดทำไปหลายอย่างเฮ็ดอันใดก็สร้างแล้วแต่ศรัทธา แล้วแต่เจตนาจิตใจอันกาปรารถนาได้แท่นี้ละพันเพิ่นว่าอยู่กับเจตนาเฮ็ดอันใดก็ได้ใจเฮ็ดตั้งต่อกันเจตนานั้นแยกออกเป็นสามคือมูลเจตนาต้องอาศัยมูลเขาได้ยินคำสอนสั่งจิตใจเลยรับรู้ท่านพร้อมพำกันอาปะลัมปะลาเจตนานั้นใจตัวของท่าน บ่มีเศร้าจากยามพองไหลทั้งน้อยพองทั้งเวลาซ้ำทำไปเจ้าทุกทายังบุพาเจตนามีใจตั้งตัวแล้วมาตั้งแต่เดิมตั้งแต่เริ่มชาติก่อนเคยหาปรารถนายังท่านก่อกุศลนั้นกาเจตนามีแล้วจังทำบุญท่านทอดเอาศรัทธาเสือแล้วใจมันว่าแต่งเอาอันศรัทธานั้นเจ้าสิมีอยู่ใน คือศรัทธาสัตไทย สัตว์อาศัยนำไว้สัตว์อะไรนำพร้อมขนิ่งนำของเก่าท่านไปแล้วปากเบาท่านแล้วจมน้ำศรัทธาหัวเต้าสำเบาปเนสาจาคนกลับไปกลับมา พองไหลทั้งน้อยเรียกว่าหอยคำเบาศรัทธาคือเก่าหดออกเขาคือเต่าเพิ่นก็เลยได้เว้าโอ้ยคนเฒ่าเพิ่นจาเมื่อนี้เด้อคณะเจ้าภาพของเฮาได้สร้างก่อกองบุญก็สมบูรณ์มีครบแจกทานมีพร้อมยอมท่านได้สละของทุกอย่างพร้อมทั้งเงินบาทแดงท่านแล้วบ่จมน้ำบัดนี้ลำสิลำทรง อวยพร ส่งพรให้ทั้งคุณพ่อเจ้าภาพคุณแม่เจ้าภาพ ฝนลัดดาวัลย์ชัยภักดิ์ อันหมอลำผู้ยิ่งผู้เฒ่าดนใจหลายว่าสั่นเสื้อหยังวะตีน้องฝนลัดดาวัลย์ชัยภักดิ์หรือเอิ่นง่ายๆหมอลำแสงตะเว้นจ้า บ่ได้แบ่งเครื่องคือเพิ่นเด้มื้อนี้ <laughs> ขอน้อมเอาคุณพระศรีรัตนตรัยทรงพรให้คุณพ่อเจ้าภาพคุณแม่เจ้าภาพเอาย่อมือสาธุเอาเด้อบัดนี้ผู้ใดอยู่ไกลปะลำพิธีอยู่ไกลงานกะลั่นคองให้แน่เด้อบัดนี้ ไกลบ่เอาย่อมือสาธุเอา บัดนี้ลำสิลำทรง อวยพร สาวหมอลำงามงอนสิทรงพรแถมไทยพร้อมทางศรัทธาไทยผู้ทำท่านบริจาคหากใจใสยิ่ง แล้ว โอ้ยคือแก้ว หน่วยวันนี้ คุณพ่อคุณแม่ศรัทธาเอ๋ยเจ้าทำบุญเมื่อนี้ให้มีแต่ความสุขอันตรายภัยทุกอย่าสู่มีมาไกลอันว่าโพยภัยไข่วัดไตให้หลีกห่างบุญเจ้าได้ก่อสร้าง อย่าไม่มัง ห่างนี้ ปรารถนาเงินให้ไหลมาเป็นกองปรารถนาทองให้ไหลมาเป็นสังให้นั่งกินนั่งใส่ยามีแห่งเหี่ยวบางสนุกกินสนุกสั่งเป็นคุณนางเด้อเอ ง มีเขาทงชาติหน้าพ้นพลาเจ้าสู่นิพพานหลานผู้มาลำลองสิแถมพรอยู่ซอยสาธุเด้อคุณพ่อคุณแม่เจ้าภาพพ่อแม่พี่น้องผู้มาฟังร้องฟังลำเอ่ยอายุยืนให้ได้ร้อยนอไปนาอย่าสิวยสาธาเอ้ยเอ้ยเอ้ยโนละนาม สาธุเด้อค่ะคณะเจ้าภาพสั่งนำกระทำบุญเมื่อนี้ให้ได้บุญหลายๆให้ได้บายลุ่นๆให้มีโชคมีชัยให้มีโชคมีลาภอายุมั่นขวัญยืนเด้อทางคณะเจ้าภาพพร้อมกับอีพ่ออีแม่ผู้มานั่งฟังร้องฟังลำบ้านเฮาผู้มาให้กำลังกำลังใจมีหนี่ให้วิทย์หนี่เด้อแม่เด้อหนี่ทกสก็ให้เบิดเจ็บป่วยอยู่เป็นเก้าเป็นเบาหวานเป็นโรคอีหยังกะสร้างกะให้สวงให้เศร้าขั้นได้เต้นใส่หมอลำได้ค่ะเดี๋ยวจัดให้เด้อได้ค่ะเอ้ยได้แน่นอนอ่ะเดี๋ยวเดินก่อนซะก่อนบัดนี้อาจารย์เฮ็ดรูปแบบล่ำก่อนประยุกต์ฝากตอนอีพ่ออีแม่เฮาบัดนี้ พี่น้องสิได้ฟ้อนนำ ขอบคุณค่ะ ผู้งามให้แต่บ่สูเมียอายดอกละว่า ขอบคุณหลายๆค่ะ <laughs> อุ้ยเสียหลายๆนะมาแอวดีแท้นอ ว่าสิมาเบิงหมอลำฝนลัดดาวัลย์ไอเสือแดงผู้ละนางทั้งหลังวะ มาหอดคนละเห็นแต่ดากแล้ววะ อยู่ตอนหนาพะโลดากบางใหญ่อวยหนาอวยหลังแล้ววะ ดีละละไอเจ้าได้เห็นของใหญ่นั่น ติดแผ่นซีดีใส่เบิ่งเด้เนาะ ฟ้อนน้ำกันเด้อแม่บัดนี้ ละแม่นมาเด้อนายแม่นมาเด้อนายสวัสดีละพี่น้องพ่อแม่เอาอาทางสถาสไทยถูกคนจนสิ้นยินดีล้นไปเห็นละคนมามากไผก็อยากพ่อนาลัดดาวัลย์จังมาแม่นบ่ละค่ะแนมเบิ่งให้มันคักลัดดาวัลย์ชัยภักแม่นจริงหรือไม่มีไผทวงตัวปลอมมีบ่มีไผทวงตัวปลอมมีบ่คือบ่มีดอกค่ะผู้ใดเอ็ดทวงว่าปลอมมานั่งล้อมขออยู่เวทีคือบ่มีไผทักมาปุ่นแป้งปัน ตัวฉันนั้นลัดดาวัลย์คงที่ตัวฉันนั้นลัดดาวัลย์คงที่บ่มีผลแปลกหนาขันมาเทอย่างใดเคยรับใส่กับพ่อแม่มานั่นว่าแต่มีงานบุญละแมนตูหนูช่วยรวยหรือใดแนวใดบ่ได้ว่ารวยหรือใดกะแนวใดบ่ได้ว่าก็ว่าแต่บากแก่นหน้าให้นางนี่ซอยการบ่ให้ท่านนี่มีผาดพีดบางคงได้ฟังนางลำแน่นอนจนแจงแรงวันนี้คือกันนั่นละแม่งานวันนี้ละคือกันนั่นละแม่ก็จังแม่ลายแท้ๆมาหุ่มแห่แหนกับครั้งเนี่ยละพ่อแม่มาเจียมาถึงผัวถึงเมียส่วนสนบนปิงของจริงแท้มาอีกบ่ตกต่ำของจริงแท้ละมาอีกบ่ตกต่ำคงสินำสอดแจ้งตะเวนขึ้นจังนี้มาเมื่อนี้แสนภาคภูมิใจเห็นศรัทธาศาสไทยบ่ลืมนางลาศรัทธาจังกะหมอลำคือเก่าแม่ละสิแก่สีเท่าก็ยังจังบ่ถอยใหญ่แลน้อยบ่ทานเบื่อนางนุ่งใจประสงค์มาฟังดังคือข่าวกี่มีหลายเรื่องภูมิใจหลายอย่างมีหลายเรื่องละภูมิใจหลายอย่างขอขอบคุณผู้จ้างคณะแต่งบุญแนมเบิงพุทธมีแต่สิ่งงามงดปรากฏคือเมืองแม่นอยู่แดนสวรรค์น้อยควงสีสอยขันมาลาเทียนตุบสรุปลงมาเบิงแล้วหลายหล่นแกนกองพวกพี่น้องตุกแต่งดาวดาล้วนราคาเพ่งเพ่งแต่งบุญวันนี้ดีหลายท่านกรรมการถูกไปดีหลายท่านกรรมการถูกไปขอขอบคุณหลายๆจังไม่ดีกระโด กระโดไปนอเจ้าเบิ่งแยงบ่แม่นแก่งปากเปิ้นเยินย่อดีพอๆกันหมอทุกคนทางนั้นฉันหมอลองกับหมอลำหมอไหลฉันหมอลองกับหมอลำหมอไหลขอขอบคุณพี่น้องข้าลงป่าญา สาธุเด้อขันไพ่ปากนาขอให้ท่านมีสุขเด้อคุณพ่อเด้อคุณแม่สนุกกินสนุกทานสนุกทานอย่ามีทางให้เงินคำให้ผู้ไหลมาลุ่นอังยาสุเกินขาดตั้งแต่คืนหาบห้องนาขอบคุณเด้อพร้อมทั้งลุงแม่ป้าแม่ป้าละพร้อมพันกรรมการสาธุเด้อจงเจริญยืนนานยืนนานโชคดีนำรวยรวยเงินล้านสำล้านบานเบิกสนุกน้องอยู่มองอาคาขึ้นไก่ขาเด้อแม่ป้าผู้พนแต่งกองกะสนุกกินสนุกทานอย่ามีทางมอยสาธุเด้อผู้ใดฟังลำคอยลำคอยลัดดาวัลย์บอนเก่าพวกนั้นเด้อพวกผู้บ่าวผู้สาวผู้สาวมาฟังลำเมื่อนี้ไผบ่มีครูสอนให้เขาได้ดังไม้ดังไม้ให้เขาได้ดังไม้ มาเห็นผู้บ่าวซ้ำหน่อยทั้งบันห้วยแล่ให้เกี่ยวนะเด้อป๋าเด้ออ่อนซ่อนโสดบ่น้อนี่โสดไหมคะโสดโอ้ยเบ้าใครต้อยเอาเป็นผัวซะก่อนเด้อมื้อนี้จังสีเมื่อ อ่อนซ่อนผู้บ่าวซ้ำหน่อย รุ่นนี้ละรุ่นมีเงินเดือน <laughs> บ่อึดกินอึดใส่ลูกส่งให้ใส่เดือนละบ่ต่ำก็หมื่นพุ่นเด้นี่ ละแม่นว่าเด้อนายแม่นว่าเด้อนายขันมาเห็นนายผู้มาฟังลำ งลำสงามโขงงามกองงามกองละเทเดชายเอ่ยมีคู่จองแล้วป้อนะขอเขียวแน่ชายแสบเสียได้อาลูกใจของใครอยู่บ้านในน้องเข้าไปด้วยคนหรือหากว่าไม่สนอีน้องเป็นหมอลำตาเอ้ยตาเอ้ยตาเจ้าผู้ตาวันช้ำมีแฟนประจำมาแล้วบอกคุณพี่มีก็มีอยู่บ้านบอกผัวยันซ้ำแฟนขอโทษแทนถ้าหากแฟนคุณมีน้องรักพี่จังได้มาขอวอนงอนไล่แทบบ่เหลียวแลมาลำงอนไล่แทบบ่เหลียวแลมาลำเห็นน้องเป็นหมอลำอาชีพพ่อสามีสามีละตัวให้บ่สนลอสอบคนมาตั้งแต่นานๆรอสอบคนมาตั้งแต่นานๆโปรดสงสารนางลำโพมาบนเกี่ยวใจเดียวนั้นไม่มีลายรักใจเดียวนั้นไม่มีลายรักแฟนๆสมัครเชิญเข้ามาจองหัวใจของน้องยังโสดได้โปรดเถิดคุณพี่ข้าน้องไม่มีปริญญาจะพอส่งเรียนลำจบสั้นตามบ่ได้รับเงินเดือนเหลือแต่ว่าไปเรียนบ่มีใบประกาศความสามารถของข่อยบ่มีหากบ่พี่หรือหากบ่พอใจไกลหรือไกลก็เป็นให้เหมือนกันรักกับฉันไม่มีวันเสียหายถ้าคุณมีลูกชายจะให้นั่งนอนกินสินสมสาขันโมละมังแต่เก่านางสิหมอไผ่เจ้าเบิดเขียงสู่อันส่วนน้องนั้นย่านแต่พี่มีเมียย่านแต่เสียของดีให้พี่ชายไปจอยเมียมีเมียพี่ก็ต้องมาเมียมีเมียพี่ก็ต้องมาเมียไม่มาก็แปลว่าเมียไม่มีเอาลำพี่ก็รีบลำเสียลำพี่ก็รีบลำเสียละประเดี๋ยวเมียมาพี่จะไม่ได้ลำไปไหนเอาลูกเมียไปนำไปไหนลูกเมียไปนำคนไหนไม่ลำคนนั้นกลัวเมียเอาเมาพี่ก็รีบเมาเสียเมาพี่ก็รีบเมาเสียละประเดี๋ยวเมียมาพี่จะไม่ได้เมาไปไหนเอาลูกเมียคอยเฝ้าไปไหนลูกเมียคอยเฝ้าคนไหนไม่เมาคนนั้นกลัวเมียเบียกับเราไปขอละเมาเกียนมวนเบียหรือเราไปขอละเมาเกียนมวนอยากสวนเบาไตหันโอ้ยเมื่อบ้านแต่งดองแต่งดองโอ้ยเมื่อบ้านแต่งดองสีหน้านวลคนอ้วนฮีใหญ่นักเลงยาม